สวัสดีค่ะ บรรณารักษ์มดมานำเสนอบทเรียนออนไลน์เรื่องการสมัครสมาชิกในฐานข้อมูล EBSCO ค่ะ ข้อดีของการสมัครสมาชิกในฐานข้อมูล EBSCO นะคะ บรรณารักษ์มดขอบอกได้เลยค่ะว่าคุณสามารถ save แชร์ alert บทความที่คุณต้องการเก็บไว้ในโปรไฟล์ส่วนตัวของคุณเองได้ค่ะ
วิธีการสมัครสมาชิกก็ไม่ยากค่ะ เราเริ่มตั้งแต่เมนู Sign In แล้วคลิกเลือก Create New Account จากนั้นใส่ข้อมูล ชื่อ นามสกุล Email address Username และ Password ค่ะ กรอกข้อมูลเสร็จแล้วก็คลิก Save Change คราวนี้เราก็ได้รหัสส่วนตัวของเราเพื่อที่จะนำไปใช้ใน EBSCO ได้แล้วค่ะ
นั่นก็เป็นวิธีการง่ายๆในการสมัครสมาชิก พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ